จากพระโอวาทที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาเป็นความในให้ออกเผยแพร่ธรรมนอกประเทศ และความเมตตาของท่านธรรมอธิการที่โปรดชี้แนะ ดังนั้นในเดือนพฤษภาคมคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จันเตียนฉวนซือพร้อมด้วยนักธรรมอาวุโส ได้เข้ากราบเรียนท่านธรรมอธิการ เพื่อขออนุญาตมาบุกเบิกเผยแพร่ธรรมที่ประเทศไทย ท่านได้อวยพรให้ประสบผลสำเร็จและต้องมีความมานะอดทน เมื่อเดินทางถึงประเทศไทย จึงเข้าพบอาจารย์สุยรุ่ยอิง เจ้าตำหนักพระพุทธสถานไทโยวจังหวัดชลบุรี อาจารย์สุยได้นำชมสถานที่ต่างๆเรื่อยมา จนถึงสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจังหวัดจันทบุรี ทางคณะจึงขอพักอาศัยเป็นการชั่วคราว และในเวลาต่อมา สุยเตียนฉวนซือได้เดินทางมาสมทบ พร้อมกันนี้ได้จัดตั้งพุทธสถานเฉพาะกิจไว้ชั้นบนของสมาคม และทำพิธีถ่ายทอดธรรมะทุกๆวันอังคารในช่วงบ่ายสองโมง เวลาผ่านไปประมาณสามเดือน จึงเช่าอาคารสามชั้นสองคูหา สำหรับจัดตั้งพุทธสถาน บริเวณหลังศาลเจ้าพ่อสะบาบ และเปิดชั้นอบรมมหาธรรมหนึ่งวัน ซึ่งในครั้งนั้น พระพุทธจี้กงเมตตาประทับทิพยาน ประทานชื่อพุทธสถานแห่งนี้ว่า ไท่หง จากบัดนั้นจวบจนบัดนี้ พุทธสถานไท่หงได้บ่มเพาะ ฝึกฝน ขัดเกลา ให้ผู้มีบุญทั้งหลายได้ปฏิบัติบำเพ็ญ นำพาสาธุชนหญิงชายให้เข้าสู่หนทางแห่งพุทธะ ทั้งนี้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากฟ้าเบื้องบน บารมีธรรมของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม นักธรรมอาวุโสทั้งหลายส่งเสริมนำพา รวมไปถึงผู้ที่ปฏิบัติแล้วก่อเกิดความศรัทธา ได้ร่วมกันออกบุกเบิกแพร่ธรรมไปอย่างกว้างขวาง เป็นผลให้ก่อเกิดพุทธสถานน้อยใหญ่ในจังหวัดต่างๆ ดังนี้ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง จัดตั้งพุทธสถานจือหวิน อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม และพุทธสถานไท่เฉิง อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า จัดตั้งพุทธสถานหงฉือ อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก จัดตั้งพุทธสถานไท่ผู่ อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด จัดตั้งพุทธสถานหงจันทร์ อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด จัดตั้งพุทธสถานหงเอิน อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร ปีคริสตศักราช สองพันหนึ่ง จัดตั้งพุทธสถานหงหุ้ย เขตบางบอน กรุงเทพ ปีคริสตศักราช สองพันสาม จัดตั้งพุทธสถานหงเหอ อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด ปีคริสตศักราช สองพันสี่ จัดตั้งพุทธสถานหงหมิ่น เขตบางแค กรุงเทพ ปีคริสตศักราช สองพันห้า จัดตั้งพุทธสถานหงหยู อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี ปีคริสตศักราช สองพันเจ็ด จัดตั้งพุทธสถานไท่หมิงเจิน อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย และพุทธสถานหงเต้า อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ปีคริสตศักราช สองพันแปด จัดตั้งพุทธสถานหงไค อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี ปีคริสตศักราช สองพันเก้า จัดตั้งพุทธสถานจื้อเฉิง อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย และด้วยความร่วมใจร่วมแรง แห่งการผลักดันงานธรรมกิจ ตามแนวทางที่ท่านรองธรรมอธิการได้วางรากฐานไว้ ส่งผลให้งานธรรมกิจต่างๆเจริญเฟื่องฟู ทั้งการถ่ายทอดธรรมะ การจัดชั้นประชุมธรรม ชั้นเรียนศึกษาธรรมะ ชั้นส่งเสริมบุคลากร ชั้นเรียนเยาวชน ค่ายเยาวชน ค่ายยุวชน ครอบครัวได้บำเพ็ญธรรมทุกระดับวัย